โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมกันด้วยนะครับผมในที่สุดนะฮะก็มีตอนที่ 2 จนได้นั่นเองนะครับสำหรับตอนพิเศษ One Piece Bounty Rush ของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่ใช่คลิปรีวิวตัวแต่อย่างใดนั่นเองนะครับเป็นคลิปที่เราจะมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนแบกนั่นเองนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่าพาคนอื่นมาซวยด้วยอย่างเต็มระบบเลยนั่นเองนะครับผมคือผมหาคนแบกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้มีน้องคนนี้นะฮะเข้ามาแบกผมนั่นเองนะคือเขาได้ทักมาทางเพจนะว่าจะเล่นกับผมนั่นเองนะผมก็บอกน้องเขาไปแล้วนะว่าให้คิดดีๆก่อนที่จะมาเล่นกับผมนั่นเองนะคือน้องเขาก็ตอบมาว่าเขาคิดมาดีแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราก็เข้าไปรับชม gameplay ของผมและน้องคนนี้กันได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับ EP 2นะคนที่จะมาแบกเราใน EP นี้นั่นก็คือน้องกันนั่นเองนะครับผมน้องเนี่ยก็มีความมั่นใจมากเลยนะครับผมที่จะมาแบกผมในตานี้นั่นเองนะฮะคือผมอยากจะขอบอกน้องไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยเล่นกากมากขนาดที่ว่าไม่รู้จะสรรหาคนสักกี่คนมาแบกแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าน้องมั่นใจว่าน้องสามารถทนความกากของผมได้นะครับก็จัดไปไม่รีรอนะครับผม <laughs> ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ก็พอนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม ด่านแรกก็พบกันในด่านมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับผมด่านนี้นะผมชอบนะคือมันโล่งอ่ะมันเดินง่ายดีมันไม่มีอะไรขวางนั่นเองนะครับผมแล้วตานี้นะผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอนะปู่กราฟแต่ก็ดันเจอนั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรฮะตัวเราเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกับปู่กราฟได้อยู่นั่นเองนะครับผม ตานี้ผมก็ลืมดูนะว่าน้องเลือกตัวอะไรมาเดี๋ยวค่อยดูในเกมอีกทีโอเคน้องก็เลือกเป็นอ๋อซันจิใช่ปะโอเคครับผมว่าน้องเนี่ยน่าจะกันธงให้เราได้อยู่นั่นเองนะครับผมให้น้องกันธงนะเราก็วิ่งไปไล่ฆ่าเอานะถือว่าถ่วงเวลาให้ทีมเราทำเกมนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคฮะรอเกมเริ่มนั่นเองนะ เกมเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรนะมันเข้าช้าเหลือเกินนั่นเองนะครับผมโอเคพูดปุ๊บก็มาเลย ปากศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วไปกันครับ โอ้ยคาตากุริ action เองก็ดูเฉยๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะถ้าไวกว่านี้เนี่ยว่าติด meta อยู่ว่างนะใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมฝั่งเขาก็บุกมาแล้วพี่เสกโดนดิครับเอาเฮ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอพี่เสก โอ้โหโดนชุดเดียวหลับแล้วพี่เสก แรงนะแรงนะเอาดีโอเคใครอยู่ตรงนี้ปูกราฟปูกราฟเอาเปล่า <laughs> เอาเปล่าปูนี่ครับผมโอ้โหไม่ตายด้วยปูโอ้โหแม่งเอ้ยมันผลักถอยหลังนี่ไงครับผมเสียบตูดตาย <laughs> นี่นะคือเอาจริงๆคาตาคุริเนี่ยมันไม่ได้กากเลยนั่นเองนะครับผมคือมันสู้ปูได้นะแต่ติดที่ว่ามันช้าไปนิดหนึ่งนะสำหรับผมนะคือมันช้าจริงๆอ่ะนี่นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าไม่ครับผมเอาตายเฉย นี่นะมันแรงจริงนะคาตาคุริเอาดีดูดิ มันก็ไม่ได้กากนะเอาจริงตัวมันอ่ะเฮ้ยพี่เสกยังไม่เข็ดใช่ไหมใช้พี่เสกตัวเดิมเปล่าเมื่อกี้โอเคไม่ตายใครโดนเราโดนขวดนะตัวม่วงเลยหนีก่อนเฮ้ยบูโน่บูโน่อย่าทำแบบนั้นเพื่อนโอ้โหบูโน่มันมาแล้วจาบาได้เปล่าโอ้โหเรียบร้อยมันได้ธงแล้ว เตะนั่นแหละสวยครับผมเพื่อนเราก็เตะแรงเหมือนกันนะจาบาเฮ้ยโอ้ปูยังไม่เข็ดใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่เข็ดใช่เปล่า <laughs> ดอกละหมื่นเฮ้ยแรงนะเอาดีดูดิ แรงจัดเลยเอ้ยไอ้ลูฟี่ตัวนี้นี่ไงครับผมแตกเลย <laughs> โดนหมัดเดียวแตกเลยลูฟี่เอ้ยไม่ใช่หมัดเดียวดิน่าจะประมาณ2หมัดเอ้ยโอ้โหพี่เสกหัวร้อนแล้วนะเตะเราทีเดียวครึ่งหลอดเลยไปกันครับหนีก่อนเฮ้ยเดี๋ยวอะไรแวบๆโอ้โหเรียบร้อยตายเลยไอ้ซันจิโอ้โหจะวิ่งตามอะไรขนาดนั้นวันนี้ ตายเลยครับผมโอเคถึงตาพี่ยักษ์แล้วไปกันครับผมตัวของพี่ยักษ์เนี่ยเดินช้านะเราก็แค่ยืนรอดักคนที่จะมาเอาธงเราก็พอนั่นเองนะครับผมโอเคใครจะเป็นผู้โชคดีนั่นเองนะ เดินเร็วๆหน่อยดิพี่ยักษ์เขาจะเอาธงเราไปหมดแล้วเนี่ยโอเคครับผมเจอใครเจอปู ปูเจ้าปะล่ะมาดิ ชาร์จรอแล้วแบบนี้แล้วก็ปล่อยครับผมเฮ้ยชิบหายแล้วปู่ไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยหมัดเดียวแตกเลย ปู่ก็แรงเกิน นี่นะคนยักษ์เราแพ้ปู่จัดเลยสวยครับผมจาบาเราเก็บไปได้นะ ไปครับถึงตาคาตาคุริต่อแล้ว จะว่าไปผมก็มัวแต่พูดนะน้องกันเล่นตัวอะไรอ่ะตอนนี้นิกา ไอเราก็มัวแต่พากนะฮะเราก็ไม่ได้ดูเลยนะว่าน้องเล่นตัวอะไรใช่นิกาหรือเปล่าโอเคเราต้องฝากให้นิกาดึงธงแล้วนะครับผมน้องกันฝากหน่อยนะเอาธงให้ได้นี่ไงครับผมโอ้โหต่อยไม่โดน ได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่ปล่อยน้องดึงวะ เอา โอ้โหแล้วผมจะถอยทำไมวะเนี่ยชิปหายแล้วไงถ้ายืนเมื่อกี้ก็ได้ธงแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วธงนั้นโดนใครดึงไปเนี่ยไอ้ลูฟี่โอ้โหมันไม่กระเด็นด้วยอ่ะเฮ้ยแพ้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่งหมดโอ้โหเรียบร้อยครับผมแพ้ครับผมไม่น่าออกธงเลยเมื่อกี้ โอ้โหกำลังจะชนะแพ้เฉยเมื่อกี้ไม่น่าออกธงเลย โอเคครับผมพบกันด่านที่2นะฮะในด่านลับเฟสนะเป็นรอบแก้ตัวนั่นเองนะครับผมคือตอนนี้นะเราจะพาน้องมาแพ้อีกรอบไม่ได้นั่นเองนะถ้าแพ้มากกว่านั้นเนี่ยโอ้โหผมไม่กล้าเล่นกับน้องแล้วนะไม่ใช่อะไรนะน้องไม่อยากพาน้องมาแพ้ <laughs> คือน้องเนี่ยกว่าจะเล่นขึ้นแรงได้แต่ละตาแต่ต้องมาเสียเพราะผมภายในไม่กี่นาทีนั่นเองนะ โอเคครับผมก็รอเกมเข้าแป๊บหนึ่งนะ เราจะพาน้องมาแพ้อีกไม่ได้นะฮะท่องเอาไว้ครับผม <laughs> โอเคฝั่งเราก็มีอาคาอินุโรเจอร์ดำแล้วก็นิกานั่นเองนะฮะ ฝั่งเขาก็นี่นะครับผมจาบามา2ปู1แล้วก็ลูฟี่1โอ้แล้วฝั่งนี้ไม่มีคุซันเลยไงใครจะจับมันได้วะเนี่ยลูฟี่วิ่งไม่เป็นไรฮะตัวมันเดาทางง่ายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะพูดไว้ก่อนเพื่อความสบายใจของตัวเอง ลูฟี่วิ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเดาทางมันไม่ยากหรอกนะเพราะว่ามันจะอะไรนะกระโดดไปธงที่ไกลที่สุดใช่ปะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ถ้าเราเนี่ยจับทางมันได้นะคือยืนกันคนละธงอย่างเงี้ยยังไงก็ฆ่ามันได้นั่นเองนะครับผมแต่พูดเหมือนง่ายนะเราไม่ได้คอเกมกันคุยกันผ่านกระแสจิตเอา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน โอ้ยกลัวโดนบูโฮอ่ะ อย่ามานะปู่อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ปู่ตอนเนี้ยโอ้โหไม่ได้ขอให้มาปู่จาบาคนเดียวก็พอมาทำไมวะเนี่ยไป เจ็บดิเจ็บมาดิ เจ็บมาดิปู่นี่ไงครับผมตายเลยบอกแล้วไงว่าอย่ามาสวยครับอาไคนุ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรโอ้โหนี่ไงมันอยู่บนนี้ ได้แต่ยืนมองนะฮะตอนนี้มีใครไปเก็บมันหรือเปล่าลูฟี่มันดึงธงเราไปแล้วอ่ะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมดักธงมันตรงนี้เลย มาเรียบร้อยเอาเฮ้ยหลบได้เฉยโอ้โห จะหยามกันเกินไปแล้วนี่ไงครับผมตายเลยดอกละหมื่น ถือว่าต่อยแรงอยู่นะดูดิเฮ้ยเดี๋ยวพี่เสกเดี๋ยวเลือดผมหายไปครึ่งหลอดเลยเหรอ อ้าวเรียบร้อยครับต่อยว่าวนี่ไงครับลงไปนอนเลยขอหลบก่อนแป๊บนึง รอ skill ก่อนเดี๋ยวเจอกันพี่เสกนะ นี่ไงครับโอ้โหแม่งเอ้ยไม่โดนไปแล้ว ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของน้องสาวสุดที่รักของเราไปนะครับผมสู้เขานะพุดดิ้ง <laughs> แม่ใหญ่กำลังไปช่วย โอเคอะบิ๊กมัมไปช่วยแล้วนะครับผมตอนนี้ช่วยลูกหน่อยบิ๊กมัมได้ปะสวยครับผม ไปฮะตาเราบ้างแล้วตอนนี้รอ skill นานเกิน พี่เสกนี่ไงครับผมโอ้โหไม่เจ็บเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนอย่ามานะอย่ามาเฮ้ยแม่ได้เปล่าแม่นี่ไงครับผมโอ้โหมันไม่ตายอ่ะอะไรวะไอ้นี่ไงครับผมได้แล้วเอ้ยโอ้โห ลูฟี่โดนรัวหมัดใส่แตกเลยมีใครเกิดปะเพื่อนนี่ไงมันบินมาแล้ว โอเคครับอาคาเราเกิดสวยครับผมโคตรแรงเลยอาคาไปกันครับผมเราจะไปยืนรอชาร์จนะ โอเคมุมนี้น่าจะได้มาครับชาร์จรอแล้วก็ปล่อยครับผมโอ้โหไม่เจ็บเลยเหรออะไรวะ พี่เสก เกินไปเปล่า นี่นะครับผมเหยียบแรงอยู่นะแต่ขอแค่เหยียบให้โดนนั่นแหละ เดี๋ยวนะปู่โอ้โห อะไรวะกาแล็กซี่ดีไว มาดิ บล็อกได้เว้ยอิมแพกแล้วไงอิมแพกแล้วไง ต่อย เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวต่อมันไม่แตกโอเคครับผมได้เลือดคืนอยู่ อาคาได้ปะเพื่อนใครก็ได้ดึงธงให้หน่อยเดี๋ยวถ่วงให้ดึงธงหน่อยโอ้โห อะไรวะใครวะเนี่ยเมื่อกี้มองไม่ทันหมาป่าใช่ปะเมื่อกี้น้องงู น้องงู เอาไปกินครับผมเจ็บอยู่เจ็บก็แย่ละเลือดยังเยอะอยู่เลยได้เปล่าน้อง ได้หรือเปล่าไม่มีใครได้ธงเลยตอนเนี้ยเทอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว เรียบร้อยครับเขาได้ธงที่4ไปแล้วโอ้โหไอ้นี่มานี่เลยอย่างน้อยก็ได้กลับไปตัวหนึ่ง พาน้องมาเพลงแล้วนะครับผมแพ้ตาที่2แล้วเนี่ย น้องพี่ขอโทษนะน้องพามาเพอีกแล้ว ก็วนกลับมาด่านมารินฟอร์ดใหม่นั่นเองฮะตานี้นั้นน้องได้ขอให้ผมเนี่ยเล่นตัวหนวดขาวให้ดูนั่นเองนะครับผมแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่า meta เนี้ยสีดำมันเยอะนั่นเองฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีไปนะที่เราไม่เจอปู่กราฟเราเจอโคบี้นะเราพอสู้เขาได้อยู่นะโคบี้อ่ะแต่ถึงจะสู้โคบี้ได้นะเราก็ยังเจอตัวแพ้ทางอยู่ดีอ่ะไอ้คุซันกับซาโบอ่ะแต่ก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นนะเราก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับเขาได้อยู่นั่นเองนะครับผมโอเคฝั่งเรามีอุตานะไม่ต้องห่วงเลยนะมีอุตะเนี่ยเป็นได้ทั้งสายโล่แล้วก็สายวิ่งเลยนั่นเองนะครับผม โอเคฝั่งเขาก็ยังไม่เปิดโคบี้มานะเอาเป็นตัวไอ้นี่มันชื่ออะไรวะเพื่อนโคบี้อ่ะ ชื่อเฮเวโปใช่ปะ แต่จะว่าไปเฮเวโปเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครหยิบมาเลยนะเฮเวโปอ่ะ เฮ้ยน่าลองว่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปปั้นก่อนนะเฮเวโป <laughs> ใครอยากดูบ้างฮะเฮเวโปถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นอยู่นะแต่มัน จะว่าเล่นสนุกไหมมันก็เล่นสนุกอยู่แหละแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะบางนั่นเองนะครับผม ถึงเราไม่เจอสีดำเนี่ยแต่เราก็เจอสีอื่นเก็บนั่นเองนะถ้าไม่พิเศษก็คุซันน่ะ แต่ว่าข้อดีมันมีอยู่อย่างนั้นก็คือมันวิ่งเร็วแล้วก็ดึงธงไม่สนคนนั่นเองนะฮะแต่ผมลืมไปแล้วนะว่ามันต้องทำยังไงนะมันถึงจะได้ stack ดึงธงไม่สนคนเนี่ยถ้าใครเล่นเฮเวโปชำนาญหน่อยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใครอยู่ตรงนี้โคบี้ใช่เปล่าพุ่งมาแบบนี้ก็โดนดิครับนี่ไงฮะอย่างที่บอกนะเราสู้เขาได้นะโคบี้นี่นะครับผมโอเคน้องกันไว้ก่อนนะสวยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ใครก็ได้เก็บมันหน่อยอุตะเอามันสวยครับผม <laughs> ไม่ได้คิวนะนี่กาต่อยกระเด็นไปโคตรไกลเลยแล้วตัวผมมันช้าด้วยไงโอเคครับปูกราฟได้เปล่าธงกลาง โอเคครับสวยน้องดึงธงไปเดี๋ยวกันให้ ตอนนี้เนี่ยเรามีตัวกันธงทั้ง3ตัวนะถ้าแพ้เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมคือพาน้องมาแพ้ทั้ง2ตาแล้วอ่ะเฮ้ยโรเจอร์อย่าทำแบบนั้นโรเจอร์โอเคมันชาร์จแล้วเรียบร้อยครับผมโคตรแรงเลยโรเจอร์โอ้โหนี่ขนาดสีเราชนะนะเนี่ยไอ้เจอร์อย่าทำแบบนั้นโอ้โหดูดิมันตีธรรมดาเองนะเว้ยเนี่ยใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยตายครับผม <laughs> เรียบร้อยครับโดนโรเจอร์ตบเฮ้ย 5-0 ป่ะ คงไม่ได้แล้วแหละโคบี้มันดึงธงโอเคตาพิยักษ์บ้างแล้วนะครับผมตานี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ kill เลยนะมาพิยักษ์ผมขอฝากความหวังไว้กับพี่นะ ไปครับผมพี่ยักษ์เราเดินไปอย่าง slow life นะฮะ <laughs> ชาร์จเลยครับผมแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเรียบร้อยว่าแล้วไงทำไมมุมมันแปลกๆทะลุหินไม่ได้ skill ซาโบเคาน์เตอร์ไปเพื่อนเหยียบแม่งเลยนี่ไง <laughs> เราจับทางนายได้แล้วเพื่อนนายทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เก็บมันเพื่อน นั่นแหละสวยครับไม่ได้ kill เลยตานี้ขอ kill หน่อยดิโคบี้วิ่งมาแบบนี้โดนดิครับผมเอาดาบเฉาะหน้าไปทีเอ้ยเดี๋ยวใครวะพี่เสก บันไลแล้วครับผมไม่กล้าสู้กับพี่เสกเลย เอามั่วทรงเรียบร้อยโดนเหยียบ ชาร์จรอเลยครับแบบนี้ไม่หลบตายนะ นี่ไงบอกแล้วไงถ้าไม่หลบตายนะ 50ครับผม ได้ปะเฮเมโปเฮเมโปนี่ไงโอเคไม้คิวถึงที่ขอบคุณมาก 50ครับผมตานี้ชาร์จครับผมโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรฮะชนะแล้วนะครับผม เฮ้ยชนะสักที พาน้องมาแพ้ทั้งสองตานะฮะ โอเคครับผมสวยฮะ พบกันด่านสุดท้ายในด่านลับโบเฟสนั่นเองนะครับผมด่านนี้นะฮะน้องก็เลือกเป็นนิกากับซันจินั่นเองนะครับผมเฮ้ยสีดำมันเยอะว่ะอีกฝั่ง ผมขอพิยักไปเล่นแล้วกันนะ กลัวโดนปู่กราฟต่อยทีเดียวตายนั่นเองนะครับผมคือเอาสีขาวไปเนี่ยเจอสีดำเนี่ยโอกาสชนะเขาเนี่ยน้อยมากเลยนั่นเองนะฮะ ผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองด้วยอะดิ โอเครอเกมเข้าแป๊บนึงโหลดช้าจังเลย มายัง เฮ้ยโอเคมาแล้ว โอเคครับผมตาสุดท้ายนะน้องก็ได้เลือกเป็นซันจิเอ็กเฮดนั่นเองนะครับผมตานี้เนี่ยผมต้องฝากความหวังไว้กับบูโน่นะเพราะว่าบูโน่เนี่ยมันดึงธงไม่สนคนไงแต่ว่าอีกฝั่งแม่ง damage มีแต่ OP ทั้งนั้นเลยจะดึงได้เปล่าเพื่อนเวลาดึงธงนายถึกขึ้นก็จริงนะแต่ว่าดูตัวอีกฝั่งก่อนดิ มีแต่ตัวที่damage OP ทั้งนั้นเลยนะ นายดึงได้ใช่ปะเพื่อนโอเคถ้านายมั่นใจเราก็จะเชื่อใจนายนะ ฝากให้น้องปั๊มธงนะครับผมตรงนี้แล้วก็ลงไปเล่นข้างล่างเอา ลงมาก็เจอพี่เสกเลยว่ะมาดิชาร์จรอแล้วครับผมแล้วก็ปล่อยครับผมอ้าวเจ็บวะดิไปไหนแล้ววะอยู่นี่นี่เอง เอาทำไมมันกดดึงธงไม่ติดอ่ะโอ้โหเรียบร้อยโดนเผาออกจากธงเลย อะไรวะพี่เสกอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นนี่ไงเจ็บอะดิโอ้โหปู่ ต่อยทีเดียวเกือบหมดหลอดนะ สวยครับน้องฮิวให้เราเฮ้ยมาอะไรกันเยอะแยะใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยครับโดนไฟครอบตายนั่นเองนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไฟดิมันเป็นลาวาใช่ไหม อาไคนูแม่งโคตรแรงเลยอะไรวันนี้มาถึงตาคุณพ่อละโอเคครับเสกหินกันไว้ก่อนนะเพื่อมีคนดึงธงแล้วมันก็มีจริงๆไง โอ้โหกูซันมันไม่กลัวอะไรของเราเลยนั่นเองนะ เฮ้ยข้างล่างโล่งใช่ปะโอเคไม่มีคนนะครับผมเฮ้ยโอ้โหปูมาแต่ไหนวะเนี่ย แม่งต่อยโคตรแรงเลยดูดิ ปูเมื่อกี้ทำเสพนักนะเมื่อกี้เอาเจ็บปะดิเจ็บปะดิมาดิมาดิ สีขาวชนะสีดำว่ะ สวยครับดึงธงไปน้องโอเคฮะ บูโน่เราก็กำลังทำหน้าที่ให้อยู่นะฮะตอนนี้ มาครับเราได้ธง3ธงแล้ว มีแววชนะหน้าตานี้แต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า <laughs> ดูดิแม่งอีกฝั่งก็ดึงธงไม่พักเลยอะไรวะ มาครับโอเคหลบไอบอลได้ไม่ใช่ไอบอลดิไอเอ็ดเฮ้ยไออิชิจิสวยน้องช็อตสวยจัดเลยช็อตนี้ยกเครดิตให้เลยโอเคครับผมได้ kill ด้วยแรงนะเอาดีหนวดขาวอ่ะขอแค่ skill โดนนะฮะมันแรงอยู่นะครับผมเฮ้ยปู่กราฟมาโอ้กูซันก็มาชิบหายแล้วมาทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์เลยไปไกลๆโอ้โหมันไม่ยอมให้เราหนีว่ะ ได้นะถ้าไม่ยอมให้หนีก็จะไม่หนีมาดิสวนนะเว้ยพอไม่เข้าเลย มาดิ ถ้าไม่ให้หนีก็จะสู้อ่ะเอาดิโอ้โหเกือบตายไม่อยู่แล้วพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่อยู่แล้วโอเคหลบได้ไปแล้วครับผม โคตรแรงเลยอะไรวะเนี่ยอาจารย์กับลูกศิษย์คู่นี้เอาไอหมาแดงโอ้โห ผมว่าผมไม่รอดแล้วว่ะดูดิมาทั้งปูดมาทั้งหมาแดงเรียบร้อยครับผมแห้งครับติดไฟ เฮ้ยอะไรวะมันอมตะกี่วิวะเนี่ยอาคาอิโนะอ่ะ คือไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะเคาะมันไม่ค่อยจะเข้าเลยอ่ะ อมตะหรือว่ามันลด damage วะ ไอเราก็พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องซะด้วยดิ โอเคครับผมมาต้องถ่วงไว้แล้วนาทีบาปแล้วแบบนี้ โอเคเหยียบไม่เข้าเลยโอ้โหปูแรงเกินอะไรวะเฮ้ยสวยบูโน่ ดึงธงไว้นะเพื่อน เอาโอ้โหบูโน่เราแตกครับผมชิปหายแล้วไงใครดึงธงครับทีนี้งามไส้ละโทรศัพท์กดไม่ติดอีก skill ก็กดไม่ติดสักทีอะไรวะเนี่ยโอ้โหแพ้อีกแล้ว ดูดิโทรศัพท์ผมมันเป็นไรไม่รู้นะมันกด skill ไม่ค่อยจะติดอ่ะ โอ้แพ้อีกแล้วแบบนี้ น้องได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับผมอีกนิดเดียวเองเสียดาย แพ้ครับผม โอ้โหน้อง คิดถูกคิดผิดเนี่ยที่มาเล่นกับพี่เนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ One Piece Bounty Rush EP พิเศษตอนที่ 2 ของผมนั่นเองนะฮะก็ขอขอบคุณน้องกันด้วยนะที่อุตส่าห์มาแบกผมใน EP นี้นั่นเองนะฮะน้องก็ได้แบกผมอย่างเต็มที่แล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความกากของผมเนี่ยก็ทำให้น้องแพ้นั่นเองนะครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ก็พอนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันต่อไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม